สวัสดีครับ พ้อกับรายการพ้อข่าวเว้าข่าวนะครับ สำหรับ MV ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ผลงานเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อยู่ระหว่างขั้นตอนการตัดต่อนะครับเนาะ ที่นี่ก็ถึงคิวของพ่อโจบ้างนะครับ ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้ายครับพี่น้อง กะทำการถ่ายทำมื้อนี้เนาะครับเนาะ นางเอกกะบ่แม่นไผนะครับ เป็นนางเอกในทีมงานนั่นเอง นางเอก MV เนาะครับ นั่นก็คือน้องอ๋อมแอ๋มนะครับ ในการถ่ายทำในครั้งนี้ พระเอกนะครับ เพิ่งเปิดเผยเลยครับ นั่นก็คือหนุ่มโอ พลาญชัย เพชรบ้านแพงนะครับ ก็เป็นศิลปินในค่ายนั่นแหละครับผม อยู่รถแห่หน่วย 2 เนาะครับเนาะ ป๊าด หน้าตาสุดยอดเลยครับพี่น้องนะครับ ถ้าติดตามผลงานกันเลยนะครับ ว่าสิออกมาเป็นจังไดแน่นะครับ สำหรับเพลงนี้นะครับ ดัง กระแสดังครับ ตั้งแต่บ่ทันออก บ่ทันเข้าอัดเสียงเลยครับ โดยเฉพาะเฮียเพชรเอาไปลงติ๊กต็อก ป๊าด พี่น้อง มีคนติดตามอย่างหลายเลยครับพี่น้อง ถือว่าเป็นศิลปินในดวงใจของหลายๆ ท่านเนาะครับ สำหรับเฮียเพชรสหรัตน์นั่นเองนะครับ ได้มาเฟีเจอริ่งกันกับบอสโจ ยมดินทร์ รับรองครับ งานนี้มีแต่เฮง มีแต่ปังพี่น้อง ซอยกันเชียร์ ซอยกันแชร์ด้วยครับพี่น้อง